โอ้แบตก็จะหมด
โอ้ยตื่นแล้วตัวนี้
อันนี้ทีมอะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ
ธนบุรี
ชนะ
จ่ายไปแล้ว100 จ่ายไปแล้ว100ต้องเอาอีกต้องอีก ต้องลูกละ200แล้วป้าไม่ต้องมันลดละอีกแล้ว น้ำมันลดมาด้วยนะ แม่เขา
คนถ่ายวิดีโอเนี่ยบังนิด
โอ้ย
เราต้องขยับหนีใช่ไหม
ใช่
หนีก็ได้ ไปหาแม่ดีมก็ได้
โอ้ ว่าเบนจะว่าเบนจะยิง
ไอ้ยายนุ่นมันไม่ยิงไปทางโน้น
ไปเลยลูกขึ้นไปเลยขึ้นไปต้นน้ำอ่ะ
โอ้ โอ้
บอลลงก็ไม่เป็นนะมึงไอ้เบ้น
ไปเบน
เบนเบน กันก็ สนับแข่งหลุด สนับแข่งเลยหลุด
ของใคร
สนับแข่งที่อย่างนั้น
สนับแข้งใครวะ
เออเบนเบน
ไว้ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
ใหญ่รอสิลูก
เออ เราจะเล่นเหมือนทีมเมื่อกี้ไม่ได้นะเขาเร็ว
อยู่ไม่ได้นะ
อย่าง
โอ้ย
ขยับด้วยขยับด้วยเบอร์9อ่ะ
โอ้ระวังลูกระวัง
เออก็
ไปเบนโอ้ย
ออกไม่ได้กูเห็นเองนะ
เอาต้นน้ำ
อุ้ย
ดูบอลดูบอล โอ้
กันต้นน้ำ
อุ้ยต้นน้ำเข้าเร็วๆเดี๋ยวลูก
ต้นน้ำเข้าเร็วลูกเข้าเข้าเร็วเข้าเร็ว
ต้นน้ำเข้าเลยเร็วลูกเข้าเลยบอลน่ะ เออ
เบนวิ่งเร็ว
ไปสวย เร็วไปยังบอลเขาเร็วแต่ว่าประตูคนละคนหนึ่งน่ะ
ดูดีๆลูกตั้งใจมองบอลด้วย
แต่ส่วนมากจะเป็นห้า
มองบอลมองบอล
ที่เขามาเหลือเนี่ยนะ
มองบอลมองบอลลูกมองบอล ตั้งใจใช้สติ ไว้
โอ้ย
เอาได้เอาได้เล่น ช่วยกันลูกช่วยกันโอ้ยแม่เป็นกำลังใจให้
ไปไม่เป็น ข้าวสิลูก
ก็เร็วเร็ว ก็ใจมาเออ
เออสวย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาได้เอาได้เอาได้
เบน
เบนเร็วกว่านั้นหน่อย
เบนขยับด้วยเบนขยับ
บอกว่าอย่ากินเยอะ
ไปงิ้ว ฟาดโกรธเขาไหม โกรธเขาเสียงดังวะ ไปเอาดิลูกโอ้ย
อ๋อป้า
โอ้คนละสนามเหรอ อ๋อสนามสมุทรปราการจูเนียร์ทางนู้น
ก็เร็วเร็ว เร็ว เข้า
เข้าสิลูก เออ
เบน ช่วยกันช่วยกันลูกช่วยกัน
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง รถหลังก็
ช่วยกันลูกช่วยกันอีกนิดนึงนิดนึง
สติดีๆลูกตั้งสติมุ่งมั่นดีๆใจเย็นๆ
นิดนึงลูก ไหวไหมลูก
โอเคเยี่ยมแล้วลูกเยี่ยมแล้ว
นู่นนู่น
แก้มมันเอาฟอกขึ้นเลย
มองกันดีๆลูกมองกันดีไวๆ
มา เพราะว่าแก้ม
เข้มข้นหน่อยนะเข้มข้นหน่อย
ทุกใหม่ เอาแม่นๆลูกแม่นๆลูก
ดูบอลลูกดูบอล
น้ำน้ำข้างหลังนู่น น้ำไม่วิ่งอ่ะ
ไป
กด
เอาให้อยู่ฟัด
ตัดลูกตัด
เออพ่อเล่นดีวะ
น้ำ
เออ
ต้องเข้าอย่างนั้นดิ ต้องเข้าตัดอย่างนั้นดิ
ช่วยกันลูกช่วยกัน
เออ
นั่นแหละ
เออเออไปไปเออ ลูกกู
ยิง
อุ้ย ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นไหวไหม เข้าเข้าเข้าไอ้
ลุกเร็วเร็ว
กระเจี๊ยบนุสู
เยอะกว่านั้นอีก
น้ำเข้าบอลหน่อยดิลูก
สวย
เปลี่ยน
บอกว่าอย่ากินเยอะ
ก็เข้าข้างกันไปได้ก็พินจานะ
จุ
แม่บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ
โอ้โอ้ระวังระวังระวัง
ไปตูนไปขายยาวๆ
ไม่นับเหรอ
เดี๋ยวมันตก
ไม่เป็นไรไม่นับไม่เป็นไร
ไปต้น เอาหนูว่าเข้า
อะไรวะ
เบนเบน
อู้เต็มคอเลยว่ะนะ
ยืดให้สุดลูก
เสียดายว่ะ
หายใจเข้าหายออกลึกๆลุกขึ้น
โอ้
เจ็บก็ลุกขึ้นสูด
มกเออ
ไม่เป็นไรได้ใจแม่ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อย่าให้หลุดลูกอย่าให้หลุดเอาให้อยู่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 เออ ความสูงได้เปรียบจริงนะ <laughs> มาตุน <laughs> เอาอยู่ลูกเอาอยู่เออ ไปเข้า
กะจะเข้าเลยเหรอ
แข็งแรงขึ้นเยอะนะตัวน่ะ
เออ เร็วกว่า
อืม
เล่นแล้วเบายัง หายยังลูก
ต้นต้นต้น ความหวังลูก ไปไล่คิว
ทีนี้ก็จะมีกำลังใจแล้วเด็กๆ
ไป เอ้ยเอาตันตัน
เยี่ยม
ไป ไปลูก
บอลลง
เออไปต้น เอาอยู่ต้นเอาอยู่เอาตันตันเข้าสิลูก เอาเอาเอาไปไปไป
เอาสาว สาวแล้ว สาวอย่าง
ครับกรรมการมันค่อยเป่า กัปตันมันหลายรอบแล้ว
ดึงบอกเมื่อกี้
นี่เถอะล้มไปเห็น แต่ว่ามันฟ้องหลายรอบแล้ว
อีกลูกนึงลูก
เอาอะไรมาปิดปากหน่อยเนี่ย
เอา เอา
กัน
ไม่เป็นไร
ขอให้โดนใจ
เราจะโดน เอาไม่คิดนะเต้นอย่างเงี้ย
เอาอยู่ลูกเออไปไป เข้าไหม เข้าอยู่ปะ เข้า ตูนดูเพื่อนด้วยลูกดูเพื่อนด้วย
ให้อยู่นะลูก ลูกนี้เอาให้อยู่เลย
เบนหายหรือยังอ่ะ ฮะเบนหายจุกยังแม่
เว้นหายยัง
หุ่นความสูงอะเนาะ ความสูงได้เปรียบจริง
ไอ้บอลดี
ไล่ดี ไล่ดี มันง่างกว่าทัน
เอายาย ฝั่งโน้นแข่งเลยนะ
ยายสบายใจแล้วชนะสองไม่ต้องไปเชียร์หรอก ไม่ยืดเหมือนแม่นาคอะ
เอาเหรอ
ถอดเสื้อให้แต่วันที่เป็นประตูอะ
อ๋อ
ไอ้ก้าเป็นประตูจะโดนกี่ลูก อยู่ในประตูแล้วนะ มันแค่ ถอดเสื้อให้เบอร์สูงเบอร์5
ใช่
ตั้น
การคอกรรมการชนะ
เหมือนอยู่ มันเหมือนกรรมการอยู่
ว่านะ
ยังจะสิ้น
ชุดเราเนี่ยไอ้ตายชุดเราเนี่ยถ้าไปซ้อมกับพี่เกณฑ์อีกสักเดือนจะแข่งเลยนะ
ยายก็ไม่ต้องไปไหนแล้วทีนี้ใครมาชวนไปก็ไม่ต้องไป
ก็ไม่ได้ไปแล้ว
ถ้าไปก็ไม่ให้เข้าแกงแล้ว ตัดออกแล้ว ไปลูก
เดี๋ยวมึงลูกยูโก้
เตะบอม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 
เตะมุม เตะไหนเตะไหนล่ะ
ลูกฉลับ เอา
มานี่เลยฉีกมานี่เลยรอเลย
ฮะ อ๋อ หลานโทรมาหลานมาจากบ้านโทรมาหา พี่อ้าย
โอ้ย ได้เปรียบ ขายาวตัวยาวได้เปรียบแข็งแรงเลย
ยาย
นี่อย่าง
ไปตูนขายาวๆ
รีบโดนเดี๋ยว
<laughs>
นิโก้
มาลูกมาตูนขึ้นตูนขึ้น
เร็วๆขึ้นมาขึ้นมา ตูนเร็วๆตูนตูน
เอาไปยิง
ตูน ก็จับมาข้างหนึ่งลูก
ดูดู เออ
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ ย
ก็
เอายิงยิง
ซ้ายลูกซ้ายยิงเลย
อย่าหยุดลูก
ไปลูก มีมุมยิง ตูน มุม
เอาสวยๆลูกมุมสวยๆ
อยากเลย
เอาแม่มุมแม่ลูกมุมแม่
นิโก้วิ่ง
นี่ไงนิโก้ไงนิโก้หรือกัปตัน
กัปตัน
กัปตันกัปตันปั่นเลยลูกปั่นเข้าเลย
โอ้ ยสุดหล่อของแม่นี่แหละ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
นิโก้เคลื่อนดี
นี่แหละกำลังใจ
ไม่ได้ดักเลยนะ
เอาสองตัวสองตัวกับพ่อบอก
เปิดเปิดเปิดขึ้นหน้าดิลูก
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว
นิโก้คือพ่อมาอีก
ดันไว้ เปิดสามตัว
แปดเหลี่ยมไปเลย
จอบถ้าจอบต่อทางนี้ไง มอง
เขาบอกไปพูด
เปิดเอาอยู่เปิดเอาอยู่ดูกู
ตายแล้วลูก
เออลูก
ตำ
อ๋อ
ลูกพ่อตำคอปูน
อีคิ้วขอบนี่
โละขอบปูนออกนะลูก
อันตรายอยู่นะ
แต่ว่าอันตรายนะเวลาลมหัวแตกเลยได้นี่
เออขอบปูนเออ อันตรายอยู่เด็ก
ไม่ตาย
ขาอ่อน เอา
ไป
ตู
ตูนวิ่ง
สวย
นขึ้นแล้วตูนมาทางนี้
ขึ้นลูก
สวย โอ้
สนามเขาก็ดี สนามบ่มีมันไอ้บ่มีนั่นหรอเห็นไหม เออมันบ่มีหญ้าเรามีแต่เม็ดยาง มันมีแต่เม็ดยางเหรอมันสิลื่น
เอาใส่ลงมา
หญ้าบ่มีหรอก
โอ้
โอ๊ยตายลูก
ตูนเบาๆลูกเบาๆเบาๆ
เบาๆลูก <laughs> ตัวมันแข็งแรง
เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆเบา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ในเกมลูก
เห็นแต่ในอันเด้อ
ล้มเด้ตูน
เห็นแต่ในคลิปเด้ออัน บ่เตะบอลเตะขาเตะขากันนะ
เออ
เออลงใส่ลูกบอลนั่นล่ะลูก
เบาๆลูกมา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 เอามาก่อนลูกพักอารมณ์กัน
เอออารมณ์ หยุดอารมณ์กันเออ
กันได้
เออหน้าโอเค จ้านินจ้าสู้
แต่มันจับบอลอยู่นะ
เออเฮ้ยเล่นดีหมอคุณจ่าคุณจับไอ้นี่
อ่า
จ้าจ้าออกมาจ้า
สับขาหน่อยลูก
โอ้
จะต่อขาอย่าคล้องลมได้ล่ะ
<laughs>
วิ่งเลยจ้าวิ่งหน่อย
ออกมาลูกออกมาจากประตูเรา
จ้ายกมือสูง
เออออกมา
จ้าเรียกจ้า
เออ
จ้าวิ่ง จ้าวิ่งเลยจ้า
จะ โอ
โอ้
้
ยเสียวตรงนี้นะ
ตายแล้ว เจ็บ ตายแล้ว
เสียวอีหลีเนาะครู
เสียวอ่ะ
เออมันเสียวมัน
มันไก่โพด
เจ็บไหมลูก โอ้ยเออย่านหัวฟาด
อันตรายอีหลีวะ
บ่ได้ย่านเด้ย่านหัวฟาด
อันตรายอ่ะมันขอบมันไก่อันนั้นโพดอืม
เจ็บอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
ใส่เลยลูกใส่เลย
ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวหนูให้เด็กเก็บไว้
โอ้
อุ้ย
ให้เนาะพอดีหนูไม่ได้อยู่
เปล่าของตัวนี้
เจ็บหลังเลยอ่ะ
เพื่อสั่งเด็ก
เจ็บมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เนาะโอเคเดี๋ยวให้เด็กเก็บไว้ให้จ้าสวัสดี
จ้า
จ้าจ้าเร็วๆจ้าสับขาเร็วๆ
วิ่งดิลูก
กดกดกด
จ้าหาช่องบ้าง
อืม
โอ้ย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 
ใครอยู่ที่ก็บังไว้
มีลูกค้าลืมเสื้อไว้ที่ร้านนะเก็บไว้ให้หน่อยเด้อ
ใครอยู่ที่ก็บังไว้ ก็เลยบ่มีมุมเตะ
ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตีอีกแล้วค่ะ เพราะว่าลูกชายเจ้าล้มตลอดเจ็บ เจ็บ คือออกมานั่งรอ กินเยอะจริงที่บอกว่าอย่ากินเยอะ เตะเนี่ยจะเตะ แข่ง ทีมที่แข่ง ได้สองตัว
จ้า
จ้าลูกจ้า
จ้าลูก
จ้า จ้า
เพื่อจะตีลังกาโอ้โห
เร็วๆการยิง
บ่ปล่อยอย่างเงี้ย
ตีเก็บเสื้อไว้ลูกค้าด้วย
เอาอยู่ลูกพัดเอาอยู่
หาคนไปขายให้หน่อยเด้อ
เออเยี่ยม เออขึ้นดิ ไปเออ
มาจ้าอีกเลยลูก
ถ้าเขาไม่มีกำแพงตรงนั้นนะไปนู่นแล้ว
พูดตัวใหญ่มากแต่ว่า
เอาให้อยู่นะจ้าเอาให้อยู่นะ จ้าเร็ววิ่งเร็ว
เออ
เร็วดิเอา
เอาอยู่ เอาอยู่ลูกเอาอยู่ โอ้ระวังระวัง ตูนได้ยัง เล่นแห้ง
บอกก็มีเนี่ยเด้อกันสิปล่อย เดี๋ยวบ่พูด เออ ไปไปลูกไปเร็ว
อู้ เออ
ตามที่ก็เตะมัน
พอต้นน้ำแล้วจับเวลาน่ะเหลือ2 นาที
อีกจังนาที
เหลือ2 นาที
เอาอยู่ลูก นิน
อยู่ตัวน้อย
ให้น้องได้เล่นแล้ว
เดี่ยวนินจา ตัวน้อย
น้องไปเร็วเด้เก่งเด้
ยิ้มมาก
อุ้ยลูกไปวะ
โกรธใครมา
ลูกจะเป็นอะไร ลูกจะเป็นอะไรเหรอแม่
เซตบอลเล่นลูกเซตบอลเล่น
วิ่งขึ้นจ้าวิ่งขึ้นมาดีลูกดี
ไปเอาดึงดึง
แม่
กัปตันบอลมาจอดมาจอดพี่ค่ะ ยิงเลย
มาไปเลย
เอ
นั่นล่ะลูก
อ
เย้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เราได้ชิมใช่ไหม ได้ไหม
จบแล้วเหรอ
แม็กสอง
จบแล้วเม็ดสอง
เอาเหรอ
แต่ลูกเขาได้เขาเป็นเขาชิม
ใช่
แม่คิวโซ่เอากุญแจรถไว้แม่จะไปกับแม่เบนเลย แม่ไปกับพ่อ
ไป ไป